เปรูเป็นประเทศแห่งความแตกต่างอย่างมหาศาล ในด้านหนึ่งมีป่าอเมซอน แอมะซอน ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลกอีกด้านหนึ่งมีเทือกเขาแอนดีส ที่มียอดเขาสูงเสียดฟ้าและยังมีพื้นที่สำหรับชายฝั่งขนาดใหญ่ที่ถูกอาบด้วยมหาสมุทรแปซิฟิกเต็มไปด้วยเมืองและทะเลทรายเป็นประเทศที่มีประชากรมากกว่า 30 ล้านคนกระจายอยู่ตามภูมิทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงด้วยการเดินทางเพียงไม่กี่ชั่วโมงแต่ถึงแม้จะมีความหลากหลายทั้งหมดนี้1 ใน 3ของประชากรทั้งหมดกลับตัดสินใจที่จะอาศัยอยู่ในที่เดียวกันและลองเดาดูสิว่า ที่ไหนคือที่ลิมาเมืองหลวงนั่นเองเมืองที่ตั้งอยู่กลางทะเลทรายชายฝั่งแทบจะไม่มีฝนตกเลยต้องทนทุกข์กับแผ่นดินไหวและยังประสบกับความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนและแม้กระทั่งการขาดแคลนน้ำดื่มในหลายพื้นที่ แล้วคำถามก็เกิดขึ้นว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกเมืองนี้ทำไมผู้คนนับล้านจึงตัดสินใจมาทนทุกข์ที่นี่ทั้งที่มีภูมิภาคอื่นๆในเปรูที่น่าอยู่กว่ามากวันนี้ผู้วิเศษแห่งโลกและจินตนาการจะพาคุณเดินทางเพื่อทำความเข้าใจความลับและความขัดแย้งของลิมา มหานครที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ซึ่งได้กลายเป็นบ้านของชาวเปรู1 ใน 3ส่วนเชื่อเถอะว่าคุณจะประหลาดใจเมื่อได้เรียนรู้ความจริงของลิมา เมืองที่วางแผนได้แย่ที่สุดในละตินอเมริกา เมืองหลวงของเปรูตั้งอยู่บนชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างไรก็ตามตรงกันข้ามกับสิ่งที่หลายคนจินตนาการเมื่อได้ยินเกี่ยวกับเมืองชายฝั่งทะเลมันไม่ใช่วิวโปสการ์ดที่มีทะเลสีฟ้าต้นมะพร้าวและหาดทรายขาวละเอียดสิ่งที่มีอยู่ที่นั่นคือทะเลทรายชายฝั่งขนาดใหญ่ที่แห้งแล้งถึงแก่นแค่จะให้คุณเห็นภาพปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ยต่ำมากจนน้อยกว่าในพื้นที่ส่วนใหญ่ของตะวันออกกลางในบางปีแทบไม่มีฝนตกเลยและถึงกระนั้นก็มีความขัดแย้งที่ทำให้ผู้มาเยือนสับสนท้องฟ้าถูกปกคลุมเกือบตลอดทั้งปีด้วยหมอกเย็นที่เรียกว่ากรูอาให้คอวอ หามอรู้สึกเหมือนฝนกำลังจะตกได้ทุกเมื่อแต่ฝนก็ไม่เคยมาถึงอากาศเป็นสีเทาหน้าหดหู่เล็กน้อยชื้นแต่ไม่เปียกโชกเหมือนกับการใช้ชีวิตในทะเลทรายที่มีเมฆมากซึ่งดวงอาทิตย์ดูเหมือนจะซ่อนอยู่หลังม่านเสมอ ราวกับว่าสถานการณ์นี้ยังท้าทายไม่พอ ภูมิภาคนี้ยังตั้งอยู่บนรอยเลื่อนทางธรณีวิทยาอีกด้วยกล่าวคือแผ่นดินไหวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันในอดีตเมืองนี้ถูกทำลายและสร้างขึ้นใหม่หลายครั้งเนื่องจากการสั่นสะเทือนเหล่านี้ในความเป็นจริงสถาปัตยกรรมโบราณที่เหลืออยู่ส่วนใหญ่มีความสูงต่ำอย่างแม่นยำเพื่อพยายามลดความเสียหายและจากนั้นก็มีรายละเอียดที่ดึงดูดความสนใจมากที่สุดแม้จะมีรายการความท้าทายทางธรรมชาติที่ยาวเหยียดนี้เมืองหลวงของเปรูได้กลายเป็นมหานครยักษ์ใหญ่วันนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นั่นมากกว่า10 ล้านคนหากเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าประชากรเกือบครึ่งหนึ่งของชิลีถูกบีบอัดให้อยู่ในเมืองเดียวและนั่นไม่ใช่ทั้งหมดทะเลของผู้คนนี้ครอบครองพื้นที่เล็กๆบนแผนที่พื้นที่มหานครรวมถึงเมืองหลวงและท่าเรือใกล้เคียงอย่างกาเยาครอบครองพื้นที่น้อยกว่า 1% ของอาณาเขตของเปรูกล่าวอีกในหนึ่งคือเม็ดทรายบนแผนที่ได้รวมประชากร1 ใน 3ของประเทศทั้งหมดไว้ดังนั้นเรากำลังพูดถึงสถานที่ที่ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การเตือนภัยแผ่นดินไหวประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำไม่มีพื้นที่สีเขียวใช้เวลาส่วนใหญ่ของปีภายใต้ท้องฟ้าสีเทารายล้อมไปด้วยทรายแต่กลับเต็มไปด้วยผู้คนเสมออะไรคือสิ่งที่อธิบายถึงผู้คนที่แออัดกันอยู่ในจุดที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นี้ เพื่อทำความเข้าใจว่าสถานที่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นี้ลงเอยด้วยการเป็นหัวใจของเปรูได้อย่างไร เราต้องย้อนเวลากลับไปเรากำลังพูดถึงปี 1535 เมื่อฟรานซิสโก ปิซาโรผู้พิชิตชาวสเปนตัดสินใจก่อตั้งสิ่งที่เรียกว่าเมืองแห่งราชาที่นั่นการเลือกนี้อาจดูแปลกในปัจจุบันแต่สำหรับชาวสเปนแล้วมันสมเหตุสมผลอย่างยิ่งหุบเขาแม่น้ำริแมกมีดินที่อุดมสมบูรณ์อยู่ใกล้ทะเลและยังได้รับการปกป้องจากภัยคุกคามของโจรสลัดที่ท่องไปตามชายฝั่งอย่างต่อเนื่องไม่กี่ปีต่อมาเมืองที่เพิ่งเกิดใหม่นี้ก็ได้รับเลือกให้เป็นเมืองหลวงของอุปราชที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอเมริกาของสเปนและนั่นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยจากที่นั่นมงกุฎไม่ได้ควบคุมเพียงอาณาเขตของเปรูเท่านั้นแต่ยังรวมถึงภูมิภาคที่ร่ำรวยอย่างยิ่งเช่นเปรูตอนบนซึ่งเป็นที่ตั้งของเหมืองเงินโปโตซีความมั่งคั่งทั้งหมดที่ออกมาจากเทือกเขาแอนดีสจะผ่านท่าเรือกาเยาที่อยู่ใกล้เคียงก่อนจากนั้นจึงไปยังเมืองหลวงและจากที่นั่นก็ถูกส่งไปยังยุโรปสิ่งนี้ได้เปลี่ยนแปลงเมืองในเวลาอันสั้นโบสถ์ขนาดใหญ่สำนักสงฆ์พระราชวังมหาวิทยาลัยและโรงค้าขายได้ผุดขึ้นราวกับงอกออกมา หากพื้นดินพ่อค้าจากยุโรปเอเชียและแม้แต่แอฟริกาเดินทางมาที่นั่นเพื่อทำธุรกิจมันเป็นสถานที่แห่งการพบปะและอำนาจและความแข็งแกร่งนี้ไม่ได้มาจากเพียงการค้าเท่านั้นเมืองนี้ยังกลายเป็นศูนย์กลางทางศาสนาวัฒนธรรมและแม้แต่กฎหมายเนื่องจากเป็นที่ตั้งของหอประชุมหลวงซึ่งทำหน้าที่เป็นศาลอาณานิคม อย่างไรก็ตามการเติบโตมาพร้อมกับอันตรายแผ่นดินไหวรุนแรงโจมตีภูมิภาคนี้หลายครั้งทำลายอาคารและบังคับให้ต้องสร้างใหม่เกือบตั้งแต่เริ่มต้นที่โดดเด่นที่สุดคือในศตวรรษที่ 18 เมื่อการสั่นสะเทือนทำลายเมืองหลวงและท่าเรือกาเยาเกือบทั้งหมดถึงกระนั้นเมืองก็ลุกขึ้นอีกครั้งและยังคงเป็นศูนย์กลางที่สำคัญที่สุดของอุปราชการเริ่มต้นนี้ทำให้ได้เปรียบที่ไม่มีเมืองอื่นในประเทศมีในขณะที่ภูมิภาคอื่นๆยังคงโดดเดี่ยวหรือพัฒนาน้อยกว่าเมืองหลวงได้สะสมความเป็นศูนย์กลางทางการเมืองเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมมานานหลายศตวรรษ น้ำหนักทางประวัติศาสตร์นี้หมายความว่าแม้หลังได้รับเอกราชก็เป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงที่จะถอดถอนตำแหน่งเมืองหลวงตั้งแต่แรกเริ่มมันถูกกำหนดให้เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งและนั่นคือจุดที่เรื่องราวเริ่มมีบทใหม่เนื่องจากตำแหน่งที่โดดเด่นที่ดูเหมือนเป็นสิทธิพิเศษก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงเช่นกันในไม่ช้าก็จะมีวงจรของความมั่งคั่งที่ไม่คาดคิดสงครามที่บอบช้ำและคลื่นของผู้คนที่มาค้นหาโอกาสสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคอาณานิคมกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากได้รับเอกราชในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เมืองหลวงยังคงเป็นศูนย์กลางทางการเมืองแต่ดูเหมือนจะสูญเสียความแวววาวไปประเทศต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจข้อพิพาทภายในและแม้แต่อิทธิพลทางการค้าที่เคยมาจากต่างประเทศก็ลดลงแต่จู่ๆแหล่งความมั่งคั่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็ปรากฏขึ้นที่พลิกประวัติศาสตร์กลับหัวกลับหางนั่นคือกัวโนเชื่อหรือไม่ว่าสมบัติที่หล่อเลี้ยงเปรูมานานหลายทศวรรษนั้นทำมาจากมูลนกทะเลใช่ถูกต้องตามนั้นบนเกาะชินชาใกล้เมืองปิสโกมีภูเขาทั้งลูกปกคลุมไปด้วยวัสดุนี้การสะสมมานานหลายศวรรษได้เปลี่ยนเกาะเหล่านี้ให้กลายเป็นแหล่งสะสมตามธรรมชาติของปุ๋ยคุณภาพสูงผลิตภัณฑ์เป็นที่ต้องการอย่างมากจากยุโรปและสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งกลางศตวรรษเปรูได้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในอเมริกาใต้ และเช่นเคยเมืองหลวงได้รับประโยชน์มากที่สุดเงินจากกัวโนได้ให้ทุนสนับสนุนโครงการใหญ่ถนนกว้างอาคารสาธารณะที่ทันสมัย ทางรถไฟที่เชื่อมต่อศูนย์กลางกับท่าเรือกาเยา ราวกับว่าเมืองนี้ได้รับชีวิตที่สองในเวลาเพียงไม่กี่ปีภูมิทัศน์ก็เปลี่ยนไปและเมืองหลวงก็เริ่มโอ้อวดอาคารที่สามารถแข่งขันกับอาคารในหลายเมืองในยุโรปได้อย่างไรก็ตามความมั่งคั่งนี้ไม่ได้คงอยู่ตลอดไปในช่วงปลายศตวรรษประเทศได้เข้าสู่สงครามแปซิฟิกกับชิลีเมืองหลวงถูกยึดครองถูกปล้นสะดมและส่วนหนึ่งของผลงานจากยุคกัวโนกอฮอถูกทำลายลงอีกครั้งที่เมืองต้องลุกขึ้นจากเถ้าถ่านและก็ทำได้มันสร้างอาคารขึ้นใหม่ค้าขายต่อและก้าวไปข้างหน้าเหมือนที่เคยทำมาหลายครั้งจุดเปลี่ยนที่เด็ดขาดจะมาถึงในศตวรรษที่ 20 ในขณะที่พื้นที่ภายในยังคงเป็นชนบทและยากจนเมืองหลวงได้รวมตำแหน่งให้เป็นคำมั่นสัญญาอันยิ่งใหญ่อุตสาหกรรมการพาณิชย์มหาวิทยาลัยโรงพยาบาลทุกอย่างกระจุกตัวอยู่ที่นั่นเป็นเรื่องธรรมดาที่ชาวเปรูนับล้านเริ่มอพยพเพื่อแสวงหาอนาคตที่ดีกว่าตัวเลขแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ถล่มทลายนี้ในปี 1940 มีประชากรมากกว่า 600,000 คนเล็กน้อย 20 ปีต่อมามีเกือบ 2 ล้านคนในปี 1980 มีมากกว่า 5 ล้านคนราวกับว่าทุกครอบครัวในเทือกเขาแอนดีสและแอมะซอนตัดสินใจเก็บกระเป๋าพร้อมกันการเติบโตนี้แน่นอนว่าไม่ได้มาพร้อมกับการวางแผนและตามที่คาดไว้ลงเอยด้วยการทิ้งร่องรอยของปัญหาไว้และปัญหาที่เริ่มต้นในศตวรรษที่ 20 ก็จะยิ่งเห็นได้ชัดเจนขึ้นในทศวรรษต่อๆไป เร่งไปข้างหน้าจนถึงวันนี้สิ่งที่เราเห็นคือมหานครที่เติบโตมากเกินไปและเร็วเกินไปมีผู้อยู่อาศัยมากกว่า 10 ล้านคนถูกบีบอัดอยู่ในแถบชายฝั่งทะเลเล็กๆผลลัพธ์คือการผสมผสานของโอกาสและความยากลำบากที่อยู่ร่วมกันจุดแรกคือความเหลื่อมล้ำในละแวกใกล้เคียงเช่นมิราฟลอเรสและซานอิโดรชีวิตคล้ายกับเมืองใหญ่ที่ทันสมัยทั่วไปถนนกว้างอาคารที่ได้รับการดูแลอย่างดีร้านกาแฟที่ผู้คนพลุกพล่านและร้านอาหารที่ได้รับรางวัลได้ทำให้อาหารเปรูประสบความสำเร็จไปทั่วโลกแต่เพียงข้ามถนนไม่กี่สายฉากก็จะเปลี่ยนไปหย่อ หางสิ้นเชิงปวยบนโฮเว่นที่เรียกกันว่ากระจัดกระจายอยู่ตามเนินเขาและชานเมืองสิ่งเหล่านี้คือที่อยู่อาศัยชั่วคราวที่เกิดขึ้นเมื่อหลายทศวรรษก่อนและยังคงเติบโตด้วยบ้านที่ทำจากอิฐดิบไม้และสังกะสีถนนดินขาดสุขอนามัยและการเข้าถึงบริการพื้นฐานที่ไม่ดีที่อยู่อาศัยเหล่านี้ถูกละเลยโดยรัฐบาลโดยสิ้นเชิงและอาคารที่สร้างไม่ดีก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงทุกประเภทราวกับว่ามีสองโลกที่แตกต่างกันภายในเมืองเดียวกัน ความเหลื่อมล้ำนี้ยังปรากฏในรูปแบบที่สำคัญที่สุดนั่นคือน้ำในขณะที่ในละแวกใกล้เคียงที่ร่ำรวยแต่ละคนบริโภคน้ำโดยเฉลี่ย 350 ลิตรต่อวันในพื้นที่ที่ยากจนที่สุดตัวเลขนั้นอาจลดลงเหลือ 30 ลิตรและไม่ใช่แค่ปริมาณที่เปลี่ยนไปเท่านั้นหลายครอบครัวไม่มีน้ำประปาและต้องพึ่งพารถบรรทุกน้ำพวกเขาจ่ายแพงสำหรับทรัพยากรที่ควรจะรับประกันและมักจะได้รับน้ำที่มีคุณภาพน่าสงสัยภัยคุกคามอื่นๆที่ตามหลอกหลอนชีวิตประจำวันคือความเสี่ยงจากแผ่นดินไหว ดังที่เราได้กล่าวไว้ในตอนต้นของวิดีโอเมืองหลวงตั้งอยู่บนรอยเลื่อนท้า หางธรณีวิทยาและนี่ไม่ใช่ตำนานในเมืองในปี 1940 แผ่นดินไหวขนาด 8 เขย่าทุกสิ่งทำให้ผู้คนหลายพันคนไร้ที่อยู่อาศัยและได้ทำเครื่องหมายไว้ในความทรงจำร่วมกันผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการสั่นสะเทือนที่คล้ายกันอาจเกิดขึ้นอีกได้ทุกเมื่อและอาคารในปัจจุบันส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่บนเนินเขาที่ไม่ได้วางแผนไว้ก็จะไม่สามารถต้านทานมันได้การใช้ชีวิตที่นั่นหมายถึงการใช้ชีวิตกับภัยคุกคามที่คงที่นี้เหมือนกับดาบที่แขวนอยู่เหนือเมือง และจากนั้นก็มีการจราจรซึ่งกลายเป็นคำพ้องความหมายของความโกลาหลการระเบิดของประชากรไม่ได้มาพร้อมกับเครือข่ายการขนส่งที่เพียงพอวันนี้มีสายรถไฟใต้ดินหนึ่งสายและสายรถเมล์ด่วนไม่กี่สายแต่ก็ไม่เพียงพอสำหรับมหานครขนาดนี้ผลลัพธ์คือรถยนต์รถตู้และรถเมล์ที่แออัดยัดเยียดอุดตันถนนทุกวันตามการศึกษาที่ดำเนินการโดยบริษัทระบบนำทางทอมทอมลิมามีการจราจรที่แย่เป็นอันดับ2ในละตินอเมริการองจากโบโกตาประเทศโคลอมเบียเท่านั้นตามการศึกษาการเดินทางในลิมาใช้เวลานานกว่าปกติถึง 55% ใหม่ เป็นการกล่าวเกินจริงที่จะกล่าวว่าหลายคนเสียเวลามากถึง 4 ชั่วโมงต่อวันเพียงแค่ไปและกลับจากที่ทำงานครึ่งหนึ่งของชีวิตของผู้อยู่อาศัยอาจสูญเสียไปกับรถเมล์ที่จอดนิ่งและเวลานี้ส่งผลกระทบต่อผลิตภาพของประเทศและเหนือสิ่งอื่นใดคือคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยอย่างเห็นได้ชัดในฐานะส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครบรอบ 200 ปีของเอกราชของเปรูรัฐบาลได้ประกาศแผนการที่จะสร้างไบเซนเทเนียซิตี้เมืองครบรอบ 200 ปีโครงการนี้ซึ่งจะมีค่าใช้จ่าย 3,000 ล้านดอลลาร์ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับผู้อยู่อาศัยประมาณ 115,000 คนด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่เพียงพอและจะช่วยลดความแออัดยัดเยียดในลิมาเราหวังว่าโครงการจะแล้วเสร็จจริงและลิมาจะถูกจดจำเพียงเพราะมีหนึ่งในอาหารที่ดีที่สุดในโลกสำหรับมรดกทางประวัติศาสตร์และสำหรับแง่มุมเชิงบวกอื่นๆอีกมากมาย อากาศก็ได้รับผลกระทบเช่นกันด้วยรถยนต์เก่าจำนวนมากบนถนนและการต่ออายุยานพาหนะเพียงเล็กน้อยมลพิษได้เข้ามาแทนที่สภาพอากาศที่มืดครึ้มอยู่แล้วจากละอองฝนก็ยิ่งหนักขึ้นด้วยควันและกลิ่นเชื้อเพลิงที่เผาไหม้การหายใจเกือบจะกลายเป็นเรื่องท้าทายเสมอและเบื้องหลังทั้งหมดนี้คือปัญหาเดียวกันเมืองเติบโตโดยไม่มีการวางแผนมันรุกล้ำไปได้ไกลเท่าที่ทำได้ยึดครองริมแม่น้ำปีนขึ้นเนินเขาและผลักดันคนยากจนเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงมีพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดบนทางลาดที่เปราะบางเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มและหินถล่มส่วนอื่น หาเกิดขึ้นบนที่ดินแห้งที่แตกเมื่อความร้อนและกลายเป็นโคลนเมื่อฝนตกราวกับว่าการขยายตัวเกิดขึ้นอย่างรีบร้อนและตอนนี้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากำลังส่งผลกระทบมีปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการขาดการวางแผนเช่นความเหลื่อมล้ำทางสังคมการขาดการเข้าถึงบริการสาธารณะสำหรับประชากรส่วนใหญ่และการขาดความมั่นคงนี้เป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไปในเมืองใหญ่เกือบทุกแห่งในละตินอเมริกาในท้ายที่สุดเมืองหลวงได้กลายเป็นภาพสะท้อนที่แท้จริงของเปรูเป็นที่ที่มีโอกาสที่ดีที่สุดแต่ก็มีความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเช่นกัน หลังจากการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ความแตกต่างและปัญหาต่างๆคำตอบก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเหตุผลที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากมาตั้งถิ่นฐานในสถานที่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นี้ไม่เกี่ยวข้องกับความงามตามธรรมชาติหรือคุณภาพชีวิตตรงกันข้ามสิ่งที่ดึงดูดและยังคงดึงดูดผู้คนนับล้านคือโอกาสตั้งแต่สมัยของฟรานซิสโก ปิซาโรเมืองนี้เป็นศูนย์กลางอำนาจประการแรกเป็นศูนย์กลางของการเมืองและการค้าในช่วงยุคอาณานิคมจากนั้นในสาธารณรัฐก็กลายเป็นเวทีสำหรับวงจรเศรษฐกิจที่ทำเครื่องหมายยุคสมัยมันเป็นเมืองหลวงของอุปราชจักร ดุเริ่มต้นสำหรับเงินจากโปโตซีหัวใจของการค้ากัวโนในหมู่เกาะชินชาและสำนักงานใหญ่ของธนาคารและมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่แต่ละขั้นตอนเหล่านี้ตอกย้ำแนวคิดที่ว่าหากใครต้องการปรับปรุงชีวิตในเปรูที่นั่นคือที่ที่พวกเขาควรจะอยู่และตันกะนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนไปผู้ที่กำลังมองหางานการศึกษาการดูแลสุขภาพหรือเพียงแค่โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ก็จะมุ่งเป้าไปที่เมืองหลวง แน่นอนว่าเปรูมีเมืองสำคัญอื่นๆ อาเรคิปา มีประเพณี กุสโก หายใจเข้าออกเป็นประวัติศาสตร์และทรูฮิโย และปิอูรา ก็มีน้ำหนักในระดับภูมิภาคด้วยแต่ไม่มีเมืองใดที่มีบริการมากเท่า โครงสร้างพื้นฐานมากเท่าหรือทัศนวิสัยมากเท่าที่เมืองหลวงได้สะสมมานานหลายศตวรรษผลลัพธ์คือมหานครที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งด้านหนึ่งมีละแวกใกล้เคียงที่ทันสมัยร้านอาหารที่ได้รับรางวัลสนามบินนานาชาติและชีวิตในเมืองที่มีชีวิตชีวาอีกด้านหนึ่งมีชุมชนทั้งหมดที่ใช้ชีวิตโดยไม่มีสุขอนามัยซื้อน้ำราคาแพงจากรถบรรทุกน้ำและต้องเผชิญกับการจราจรที่ใช้เวลาอันมีค่าไปทุกวันเป็นภาพเหมือนของความสุดขั้วความหรูหราและความไม่แน่นอนที่แบ่งปันพื้นที่เดียวกัน ถึงกระนั้นสำหรับชาวเปรูหลายล้านคน การอาศัยอยู่ที่นั่นก็สมเหตุสมผลเพราะแม้จะมีแผ่นดินไหวละอองฝนชั่วนิรันดร์การขาดแคลนน้ำและความยากลำบากทั้งหมดที่นั่นคือที่ที่มีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นที่ที่มีตลาดเป็นที่ที่รัฐบาลอยู่เป็นที่ที่คุณสามารถเสี่ยงกับสิ่งที่แตกต่างออกไปในที่สุดการรวมศูนย์กลางมานานหลายศตวรรษได้เปลี่ยนทะเลทรายที่ชื้นและสั่นคลอนให้กลายเป็นบ้านของประชากร1 ใน 3ของประเทศ กล่าวโดยสรุปเมืองหลวงได้รวมเอาสิ่งที่ดีที่สุดและแย่ที่สุดของเปรูไว้ด้วยกันผู้ที่อาศัยอยู่ที่นั่นตระหนัก นี่ถึงความสมดุลที่เปราะบางนี้เมืองที่ท้าทายตรรกะแต่ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับผู้ที่ใฝ่ฝันที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง คุณรู้เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับลิมานี้มาก่อนหรือไม่คุณประหลาดใจกับรายละเอียดใดๆหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ขอขอบคุณที่มาร่วมกับเราที่นี่และพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งต่อไปของเราผ่านผู้วิเศษแห่งโลกและจินตนาการของเรา จนกว่าจะถึงครั้งหน้า